ก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมแอดมินแบงค์หรือว่า Santa Claus นะ <laughs> ก็นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Protect หรือว่าการซื้ออาณาเขตของผู้เล่นนั่นเองเนี่ยครับโอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ spawn นะ พอเราอยู่ที่ spawn แล้วก็ เราเดินมาตรงนี้นะครับผมเราขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ขึ้นมานะครับ เราใช้นาฬิกาเปิดแล้วก็รวมวาร์ปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าวาร์ปมาที่ร้านค้า Protect นะครับเราจะเกิดตรงนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับที่ต้องเรียนรู้นะครับก็คือเราต้องมาอ่านนะครับผมย้ำนะครับเซิร์ฟผมเนี่ยแนะนำให้เราอ่านนะอ่านพวก NPC อ่านพวกป้ายนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถพัฒนารูปภาพเข้ามาได้นะครับ แต่อนาคตเราจะพัฒนารูปภาพเข้ามาแปะในเซิร์ฟ get ปะ นะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็หลังจากนั้นเราก็เปิดนะครับผมหรือว่าเราตีค้างเพื่อที่จะเปิดนะครับอ่านนะครับ โอเคนะครับเราจะเห็นนะครับก่อนอื่นเลยท่านซื้อนะครับ ขวานไม้ที่ป้ายก่อนนะครับป้ายตรงไหนตรงนี้ไงนะครับผม จากนั้นนะเพื่อท่านหาพื้นที่ของท่านที่ต้องการแล้วนะกดที่นาฬิกาจะมีเมนูขึ้นมานะครับ ชื่อว่าพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกนะครับซื้ออาณาเขตนะครับ จากนั้นให้กดเลือกซื้อ 2B เท่านั้นนะ 2D นะครับผม หลังจากนั้นนะครับนำขวานไม้ที่ซื้อมานะครับ ตีที่พื้นเอายกอีกแล้ว คนนี้ชอบยก จากนั้นนะครับก็คือเรา จะกำหนดจุดนะครับ ก็คือจุด A เป็นจุด B นะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องการที่จะกำหนดก็คือแบบเราต้องการให้บ้านเราเนี่ยสูงถึงเท่าไหนแบบสิ้นสุดเท่าไหนอะไรประมาณนี้นะครับย้ำนะครับ เราต้องมีเงินก่อนนะ ถ้าเราไม่มีเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้ออาณาเขตใหญ่ๆได้นะครับผม เมื่อท่านตามกำหนดของท่านแล้วนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องอ่านแล้วไม่มีรอเรือนะครับ ไม่เป็นไรเพื่อซื้อนะครับผมที่ของท่าน เอาไปเอามาผมเนี่ยอ่านงงนะมาอ่านเอาแล้วกันนะครับผม นะครับผม ก็คือนะครับนี่นะครับที่NPC เขาบอกว่านะครับเราจะต้องซื้อขวานนะครับนี่นะพอเราซื้อขวานแล้วเราก็จะได้ขวานเงินแล้วก็จะหายไป10 บาทเห็นปะนะครับซื้อมาเต็มตัวเลยไอ้บ้าเอ้ยนะครับ <laughs> โอเคนะผมใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับโอเคนะผมเราจะเข้าสู่ขั้นตอนสอนแล้วนะครับ ก็คือเราเปิดเมนูวาร์ปนะครับ แล้วก็ผมจะกลับบ้านผมนะ เพราะว่าผมเนี่ยได้สร้างบ้าน test เพื่อทดสอบ ระบบ Protect เพื่อที่จะสอนผู้เล่นให้เข้าใจนะครับผม หลังจากนั้นนะพอที่เราเข้ามาวาร์ปแล้ว เอ้ย เรามาบ้านแล้วนะครับ เราจะใช้นะครับผมขวานไม้นะครับที่เราเตรียมไว้ที่เราซื้อมาไว้นะครับ โอเคนะครับ เรามีนะ เรากดตามซื้อตามผมมาทันไหมนะครับ ถ้ากดทันแล้วนะครับผมก็นะครับผมคลิก ไม่ต้องคลิกนะครับอันนี้ผมเล่นในมือถือนะนะครับ ก็คือเราต้องตีค้างนะครับ เปิดนาฬิกานะครับผมแล้วก็ ซื้อพื้นที่ของคุณนะครับ พอกดซื้อของคุณแล้วนะครับ ที่เขาบอกมาว่านะมันจะขึ้นให้เลือกนะครับผมว่าเราจะต้องซื้ออาณาเขตนะครับผมUI ของมันนั่นเองนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดซื้อเลยนะครับเอ้ยยังไม่ซื้อนะครับเรากดซื้อก็ถูกแล้วอะไรวะเนี่ย หลังจากนั้นนะครับให้เลือก 2D นะครับ พอเราเลือก 2D แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นนะครับผมว่าโหมดอาณาเขตนะครับผม โปรดกดนะครับผม ขวานไม้นะครับคลิกที่สี่เหลี่ยมค้างไว้เพื่อเลือกจุด A นะครับจุด A ตรงที่นี้นะครับก็คือเราเนี่ยต้องการเลือกจุด ว่าระยะบ้านเราเนี่ยจะควบคุมการป้องกันจากศัตรูหรือว่าผู้เล่นอื่นมาทุบเนี่ยได้มากแค่ไหนนะครับก็คือถ้าเราเลือกนะครับจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับก็คือมันอาจจะเสียเงินเยอะเพราะว่ามันเป็นบล็อกที่สูงขึ้นนะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าผมแนะนำก็คือต้องเลือกแบบว่าบล็อกต่อบล็อกก็คือแบบ ขึ้นมาบล็อกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการซื้อเลยนะครับก็คือเราต้องตีค้างนะครับ ตีคลิกที่สี่เหลี่ยมค้างไว้นะก็คือ คลิกซ้ายนั่นเองนะครับแต่ผมจะ ซื้อตรงนี้นะจุด A นะครับผม เราก็ได้ทำการเลือกจุด A แล้วนะครับต่อไปเป็นจุด B นะครับจุด B นะครับผมก็เหมือนกันนะครับก็คลิกเหมือนกันนะคลิกที่สี่เหลี่ยมค้างนะครับก็คือจุดแรกเนี่ยก็คือเรา mark จุดแรกแล้วนะครับต่อไปเป็นจุด B ก็คือจุดที่2นะครับที่เราจะ กำหนดระยะของเรานะครับโอเคปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับพอเราเลือกพื้นที่อาณาเขตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมี อะไรวะ Nether Star นะครับแต่เป็นสีเขียวนะผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะ <laughs> เอาแบบนี้ไปก่อนนะมันก็จะขึ้นนะว่าอาณาเขตเราเนี่ย เรากำลังกางอาณาเขตอยู่นะครับถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเราลองดูนะครับว่ามันจะเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นนะครับผม เราเลือกเสร็จแล้วนะครับเรากดค้างหรือคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับโดยใช้ขวานนะครับขวานไม้นี้นะครับโอเคนะครับคลิกไปเลยนะครับฮึบ พอเราคลิกไปแล้วนะครับมันก็จะบอกรายละเอียดการซื้อพื้นที่ของเรานะครับผมอาณาเขตของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปริมาณขนาดนะครับผม11 คูณ 11นะครับผมความสูงนะครับ385นะครับจำนวน 42,350 บล็อกนั่นเองนะครับราคาสุทธิอยู่ที่ 2,750 บาทนะครับตอนนี้เงินของคุณมีนะครับของผมนะครับมีอยู่ที่นะครับ 180,000 นะครับอ๋อรวยอ่ะสบายนะครับหลังจากนั้นครับถ้า เรากำหนดมาแล้วก็คือ เราต้องการแบบนี้เราเซตเรียบร้อยแล้วเรา mark จุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เงินเราพอนะครับเรากดยืนยันการซื้อเรียบร้อยเลยนะครับปั๊บ พอเรากดซื้อนะครับมันก็จะมี มันก็จะขึ้นข้อความมานะครับผม complete นะครับผม ก็คือนะครับผมที่ดินถูกซื้อแล้วตอนนี้เรามีที่ดินพร้อมโฉนดนะครับผม คุณต้องการผู้จัดการที่ดินต่อหรือไม่ต้องการเปิดต้องการดูซิครับพี่ดูก็ได้นะนี่นะครับก็ประมาณนี้เราสามารถจัดการแก้ไขได้เองเลยนะครับผม นะครับผมหลังจากนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านของเราแล้วนะครับใครเข้ามาก็มันก็คือบ้านของเรานะครับ โอเคนะผมมันก็จะมีข้อความขึ้นนะเวลาเราเข้าบ้านเรานะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับก็เลยไม่มีชื่อนะอาณาเขตผม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูไม่เข้าใจก็ต้องอ่าน NPC นะแต่ผมทำคลิปนี้สอนก็ต้องน่าจะเข้าใจแหละนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับเป็นเซิร์ฟ มือถือ Bedrock นะครับเป็นเซิร์ฟมือถือแบบ 100% เลยนะครับพี่น้องนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับใครก็ถ้าอยากมาเล่นก็มาเล่นได้เซิร์ฟเอาชีวิตรอดของไม่เฟ้อเล่นเรื่อยๆไปเรื่อยๆยาวๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม จุกรู